เปิดตัวแล้วครับสำหรับ Xiaomi Mix Fold สี่ นั่นเองนะครับ เครื่องบางถึง เก้าจุดเจ็ดสี่ มิลนั่นเองนะครับ ส่วนสเปคเพิ่มเติมจะมีอะไรบ้างก็ไปชมกันเลยครับผม ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ เอาแล้วผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัว Mix Fold นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับรุ่นนี้นะเป็นมือถือพับได้นั่นเองนะครับ ส่วนสเปคหน้าจอนะครับตัวนี้จอในก่อนนะครับผมนะเป็น AMOLED นะครับ อี เจ็ด แอล ที พี โอ ขนาดอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าแปด นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดคูณสองพันสองร้อยสี่สิบสี่ พิกเซลนั่นเองนะครับ แล้วก็อัตรา refresh rate นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แล้วก็มี Dolby Vision ด้วยนะครับผม ส่วนจอนอกนะครับจะเป็น AMOLED ซี แปด Plus นั่นเองนะครับ ขนาดอยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้ว ความละเอียดนะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนั่นเองนะครับ แล้วก็ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ขอบเขตสีนะเป็น ดี ซี ไอ พี สาม นะครับ แล้วก็รองรับ Dolby Vision ด้วยนะครับตัวนี้ ส่วนในเรื่องชิปเซ็ตนะผมนะเป็น Snapdragon แปด Generation ที่ สาม นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวความจุนะครับมี สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก และหนึ่งเทราไบต์นั่นเองนะครับ ส่วนแรมก็ สิบสอง กิก สิบหก กิก นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องกล้องหลังนะครับ ตัวนี้แน่นอนนะครับ Verify Leica นะผมนะ ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นั่นเองนะครับ แล้วก็เซนเซอร์ Light Fusion แปดร้อย นั่นเองนะครับ ระบบโฟกัสนะเป็น พี ดี เอฟ นั่นเองนะครับ แล้วก็กันสั่นเป็น โอ เอส นะครับ ส่วนเลนส์ ultra wide นะครับ ตัวนี้ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง นั่นเองนะครับ วงกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แล้วก็เลนส์ telephoto นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ระยะ focal length อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ระบบโฟกัสแน่นอนครับ เป็น พี ดี เอฟ นั่นเองนะครับ แล้วก็เลนส์ telephoto อีกอันนึงนะ เป็น periscope นั่นเองนะครับ สิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดเก้า นะครับ ระยะ focal length ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็รองรับการถ่าย macro ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบโฟกัสแบบ พี ดี เอฟ เหมือนกันนะครับ ระบบกันสั่นก็มี โอ เอส ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ แล้วก็กล้องหน้านะครับ จอในนะครับ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้องหน้าจอด้านนอกครับ ก็ สิบหก ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับ ลำโพงเป็นลำโพงสเตอริโอนะครับ รองรับเครือข่าย ห้าจี บลูทูธนะฮะเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ รองรับ Wi-Fi เจ็ด มี เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะครับ แล้วก็พอร์ตเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สามจุดสอง Gen หนึ่ง นั่นเองนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์นั่นเองนะครับ แล้วก็ชาร์จไร้สายอีกนะครับ ห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะผมนะ ทนน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ แปด นั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบปฏิบัติการนะครับ แน่นอนครับ เป็น Hyper โอ เอส นั่นเองนะครับ ตัวนี้น้ำหนักนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก กรัมนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีสีพิเศษอะไรของเขาอีกนะครับ เป็นน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นมาอีก สอง กรัมนั่นเองก็คือ สองร้อยยี่สิบแปด กรัมนั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับ มีสีสีนะผมนะ มีสีขาว สีดำ สีน้ำเงิน แล้วก็สีพิเศษนั่นเองนะครับ ส่วนในราคาเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ แปด พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนนั่นเองนะครับหรือว่าประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทนั่นเองนะครับโอ้โหซึ่งรุ่นนี้นะครับจะเริ่มขายในจีนก่อนนะผมนะอย่างเป็นทางการนะผมในช่องทางออนไลน์แล้วก็ช่องทางร้านค้าของประเทศเขานั่นเองนะครับส่วนประเทศไทยเนี่ยต้องรอติดตามดูอีกทีหนึ่งนะครับเออว่ารุ่นนี้จะเข้ามาในไทยหรือเปล่านะผมโอเคอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะผมนะสำหรับวิดีโอนี้นะครับสำหรับ Xiaomi Mix Fold สี่ นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมโอเคบ๊ายบาย